ถ้าคุณคิดว่าสักวันเราต้องมีคุณไม่มีทางได้นั่งเบนซ์แน่นอนผมฟันธงเพราะว่าอะไรรู้ไหมหลายคนพูดแบบนี้มา10 ปีแล้วแต่ก็ยังไม่มีทำไมรู้ไหมมันคลุมเครือคุณจำคีย์นี้ไว้ให้ดีนะผลลัพธ์ที่ชัดเจนเกิดจากกระบวนการที่ชัดเจนและกระบวนการที่ชัดเจนเกิดจากการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนแต่ในทางกลับกันเป้าหมายที่มันคลุมเครือมันจะนำมาสู่กระบวนการที่คลุมเครือและทำให้ผลลัพธ์ของคุณคลุมเครือผมถามคุณอย่างนี้ครับคำว่าสักวันคลุมเครือไหม ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝันปลอบใจรอวัน ผมฟังเพลงนี้ตั้งแต่ผมอายุ5 ขวบไอ้คำว่าสักวันมันคลุมเครือดังนั้นคุณจำเอาไว้เลยว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากความฝันแต่เกิดจากกระบวนการที่เป็นรูปธรรมไม่มีหรอกครับผมบอกเลยนั่งฝันสั่งจิตพิชิตจักรวาลระลึกชาติผมอ่านหนังสือเล่มหนึ่งผมชอบมากหนังสือ The Millionaire Fast Lane เขาบอกว่ารายได้มันเกิดจากกระบวนการไม่ใช่กิจกรรมกิจกรรมคืออะไรไปนั่งฟังสัมมนาสั่งจิตพิชิตจักรวาล เงินจงมาคิดอะไรนู่นนี่นั่นไอเนี้ยมันคือกิจกรรมรายได้เกิดจากกระบวนการที่เป็นรูปธรรมเท่านั้นสมมุติว่าผมอยากจะเขียนหนังสือเล่มนี้และผมแค่ไปเข้ากิจกรรมสั่งจิตพิชิตจักรวาลคุณคิดว่าหนังสือเล่มนี้จะเกิดขึ้นได้ไหมไม่ได้ผมต้องทำกระบวนการให้มันเกิดขึ้นคือผมต้องเอาตูดตัวเองและเขียนมันแล้วออกไปหาไอเดียออกไปลงมือทำออกไปขายของออกไปคุยกับลูกค้าออกไปลงมือทำบางอย่างแล้วสกัดมันออกมาเป็นตัวหนังสือแล้วส่งบก.มันคือกระบวนการคุณเห็นไหมไม่ใช่กิจกรรมคนส่วนใหญ่คาดหวังความร่ำรวยจากกิจกรรมมันไม่มีทางเป็นไปได้มันอาจจะดูยากนะสิ่งที่ผมพูดแต่ผมบอกเลยเป็นไปได้กลับไปย้อนคำเดิมคือคุณต้องชัดเจนกับมันผมยกตัวอย่างนะคุณเอากระดาษของคุณขึ้นมาไม่ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรนะแต่ผมขอยกตัวอย่างเบนซ์ก็แล้วกันนะคุณต้องตั้งเลยว่าฉันต้องการขับเบนซ์ภายใน3 ปีตั้งเลยไม่เอาคำว่าสักวันเอาคำว่า3 ปีเลยอันดับแรกคือคุณจะต้องมีเป้าหมายบวกระยะเวลาที่ชัดเจนก่อนไม่เอาเด็ดขาดไอ้คำว่าต้องมีสักวันต้องมีสักวันเนี่ยเลิกเอาไอ้คำว่าสักวันเนี่ยออกไปแล้วต้องชัดเจนด้วยระยะเวลาคราวนี้สมมติว่าเป็นเบนซ์คุณก็มาดูว่าไอ้เบนซ์เนี่ยมันราคาเท่าไหร่สมมุติเป็นเบนซ์ที่ผมซื้อตะกี้แล้วกัน C Class นะเบนซ์คันนั้นมันราคานะรวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จนะรวมแบบติดฟิล์มนู่นนี่นั่นนะราคา 3,500,000 บาท Passive Income เดือนละแสนจะต้องมีทรัพย์สินมูลค่าเท่าไหร่คุณไปหามานะว่าคุณถนัด Passive Income คุณถนัดแบบไหนคุณถนัดทรัพย์สินแบบไหนอสังหาริมทรัพย์หรือธุรกิจหรือแฟรนไชส์หรืออะไรก็ตามแต่คุณไปหามาว่าถ้าคุณจะมีทรัพย์สิน Passive Income เดือนละ 200,000 300,000 คุณจะต้องมีทรัพย์สินที่มันจะต้องทำเงินให้คุณอะมูลค่าเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นเบนซ์เนี่ย3,500,000 ภายใน3 ปีคุณก็ต้องเอาไอ้3 ล้าน 5เนี่ย 3.5M เนี่ยไปหารกับ12 3 36 36 เดือน36 เดือนมันก็จะเท่ากับ 12,222 บาท ตีกลมๆเป็น 100,000 นั่นเท่ากับว่าถ้าคุณอยากจะขับเบนซ์ภายใน 3 ปี คุณจะต้องมีเงินรายได้ที่เป็นกำไรนะไม่ใช่รายได้นะหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้วนะ 100,000 บาทต่อเดือน ทีเนี้ยพอคุณได้มาแล้วว่าอ่ะฉันต้องมี 100,000 บาทต่อเดือนนะภายใน 3 ปีฉันถึงจะขับเบนซ์ได้โอเคไหมทีเนี้ยเราก็มาหาต่อว่าเฮ้ยแล้วไอ้ 100,000 บาทต่อเดือนเนี่ยมันจะมาจากอะไรได้บ้าง list ออกมาอ่ะเช่น งานประจำ 100,000 บาทต่อเดือนได้ไหมก็เป็นไปได้แต่ว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้เลื่อนขั้นล่ะก็อ่ะไม่ได้เว้ยงานประจำตัดออกขีดไปไอคนที่มันทำเงินเดือนละแสนมันทำอะไรกันวะซึ่งคนที่ทุนน้อยที่ผมมองว่าและผมทำมาเองด้วยนะก็คือขายออนไลน์เนี่ยใช้ทุนน้อยสุดแทบจะไม่ต้องใช้ทุนเลยทีเนี้ยสมมุติว่าขายออนไลน์อ่ะขายออนไลน์นั่นหมายความว่าถ้าคุณอยากจะขายออนไลน์แล้วมีกำไรเดือนละ 1,000 บาทสมมุติว่าคุณขายสินค้า100กำไรนะไม่ใช่ราคานะกำไร100 บาทต่อชิ้นคุณจะต้องขายมันให้ได้ 1,000 ชิ้นต่อเดือน 34 ชิ้นต่อวันไหวไหมอ่ะถ้าไม่ไหวลองดูซิลองเป็น300 บาทต่อชิ้นล่ะถ้าเราขยับขึ้นไปขายของแพงหน่อยกำไร300 บาทต่อชิ้นนั่นหมายความว่าคุณจะต้องขายให้ได้340 ชิ้นต่อเดือนนั่นหมายความว่า340 ชิ้นต่อเดือนหาร 30 วันเท่ากับคุณต้องขาย 12 ชิ้นต่อเดือนเฮ้ยน้อยลงไหมน้อยลง 12 ชิ้นต่อเดือน คราวนี้ เป็นไปได้แล้วเว้ยเฮ้ยอ่ะงั้นฉันแล้วแต่คุณเลือกนะถ้าคุณอยากจะขาย100 บาทต่อชิ้น 1,000 ชิ้นต่อเดือน 3-4 ชิ้นต่อวันถ้าคุณไหวคุณก็เอาวันนี้แต่ถ้าคุณแบบว่าเฮ้ยฉันชอบฉันรู้จักคนที่มีกำลังซื้อเยอะฉันทำงานในฉันรู้จักคนที่มีกำลังซื้อฉันคิดว่าฉันขายของแพงได้อ่ะก็300 บาทต่อชิ้น340 ชิ้นต่อเดือนนะ12 ชิ้นต่อวันขายได้12 ชิ้นต่อวัน ทีเนี้ยเป็นไปได้ยัง เริ่มเป็นไปได้แล้วว่ะทีนี้พอเป็นไปได้คุณก็ต้องไปหาต่อสิว่าเฮ้ยแล้วสินค้าอีหยังวะสินค้าอะไรที่มันได้กำไร300 บาทต่อชิ้นล่ะนี่คือวิธีการที่ผมทำตอนแรกนะตั้งแต่วันที่ผมเริ่มต้นธุรกิจนะ300 บาทต่อชิ้นอ่ะคุณก็ไป search ในออนไลน์ดิอ่ะ search ในไหนไป Lazada Shopee ไหมเฮ้ยสินค้าไหนแม่งกำไรน่าจะ300 บาทเฮ้ยลอง search ใน TikTok Shop ไหมสินค้าไหนที่มัน Affiliate มีไหม300 บาทต่อชิ้นหรือไปค้นหาใน YouTube อ่ะเครื่องใช้ไฟฟ้าขายตู้เย็นได้ไหม ขายเป็นไปได้นะขายพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยขายอีบุ๊กขายพวกที่มันกำไรสูงๆอ่ะหรือคุณไป search ใน YouTube ไหมสินค้ากำไร300 บาทมีอะไรบ้างคุณลองไป search ใน YouTube ดิมีคุณจะมาเรียนในคลาส Online Tourist ก็ได้นะคลาส Online Tourist เนี่ยผมสอนหาสินค้าแบบละเอียดเลยนะครับเอาผู้เชี่ยวชาญมาสอนที่เขาขายสินค้าได้พอคุณได้ตัวสินค้ามาแล้วคราวนี้ทำไงต่อครับพอได้สินค้ามาแล้วคราวนี้คุณก็ต้องไปหาต่อว่าแล้วจะขายมันยังไง การขายคุณก็ต้องมีความรู้ด้านอะไร คุณก็ต้องมีไปเรียนรู้ด้านการไปศึกษาหาความรู้ครับ ด้านอะไรครับ ด้านการขาย ด้านการตลาด ด้านออนไลน์ ไปหาความรู้ 3 อย่างนี้นะครับ ด้านการเงินด้วย ด้านการบริหารธุรกิจ ไปไหน ไปทำอะไร หาหนังสืออ่าน หาหนังสืออ่านนะ ไปหาอ่านหนังสือเล่มนี้ก็ได้ครับ ขายดี 24 ชั่วโมงไม่ต้องยิง ad นะ การตลาดการขายออนไลน์ 3 อย่างรวมในเล่มนี้หมดแล้วครับ ขายดี 24 ชั่วโมงไม่ต้องยิง ad นี่ไปหาหนังสืออ่านดู YouTube ก็ได้ คุณเริ่มเห็นภาพความสำเร็จของตัวเองชัดขึ้นหรือยัง จากตอนแรกที่ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน 1 2 3 เริ่มเห็นกระบวนการทั้งหมดชัดไหม